นี่ล่ะชีวิตประจำวันยามมื้อแลงจ้า ตัดหญ้าให้งัว บรรยากาศยามมื้อแลงจ้า นี่ ท้องฟ้าแจ่มใส น่าจะหมดฝนแล้วล่ะพี่น้อง ฝนบ่มีแล้ว หาต้นข้าวบ่มีมีแต่หญ้า อืม หม้องนี้บ่ได้กินแท้หม้องหั้นก็สีนวลๆ เหลืองหมดแล้วน่ะ ตุยไปแล้ว อุ้ยตุ้ยไปแล้ว สมุน สมุน ลูกสมุน ลูกสมุนตาไซ นี่แหละจ้ะบรรยากาศยามมื้อแลง ทุ่งไร่ทุ่งนาได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนู เสียงนกร้องอ๊อกๆแอ๊กๆ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว เบิ่งติล่ะ มาให้กำลังใจพ่อ พ่อเกี่ยวหญ้าลูกก็มาให้กำลังใจ บรรยากาศธรรมชาติบ้านบ้านเฮาเด้อพี่น้อง หาหญ้าหาหยังให้งัวยามมื้อแลง งัวก็ร้องท่ากินอยู่ในคอก ชีวิตบ้านบ้านของตาเราเนาะ วิถีคนอีสานบ้านเราเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้สัมผัสเดะบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นานี่ เขาให้ถือเครื่องมือกลับ <laughs> มา มาฮอดเขาบอกว่า ให้แบกเครื่องตัดหญ้ากลับบ้านเขาว่า เขาสิเข็นรถกลับเองเพิ่นว่า พ่อใหญ่ว่า อยู่กันสองตายายพี่น้องเอ้ย ช่วยกันได้ช่วยได้น้อยได้หลายก็ต้องได้ช่วยคือเก่า ช่วยจับช่วยบาย <laughs> ช่วยกันเก็บหญ้าเก็บยุงไปให้งัว ยามข้อยบ่มีลูกค้าข้อยก็มาช่วยเลาเฮ็ดอยู่ คันยามมีลูกค้าข้อยก็เฮ็ดหน้าที่ของข้อยไป มันเป็นงานของไผของมันนะ ไปเดินไปลูกเดินไปเร็ว นี่ก็ได้เว้ากับหมากับแมวไป พอแล้วมื้อแล้วค่ำ ลูกก็บ่เต้า <laughs> พู้นม่วนหลายพู้น แล่นไป เดินเร็วๆสิลูกเดินเร็วๆ แม่ก็หนักนะเนี่ย เขาให้ถือเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง อุ้ย <laughs> เพิ่นให้ถือเครื่องตัดหญ้าเมือว่าซั้น เขาก็หนักว่าซั้น พู้น หมาข้อยมันก็ย้านประทัด เขาเริ่มจุดแล้วเด้อกระโพก เริ่มจุดกระโพกแล้วมันใกล้เข้าพรรษาแล้ว เอ๊ย ออกพรรษาแล้วนะ จักหน่อยก็สิสนั่นหวั่นไหวติ ค่ำมาเมื่อกี้ละพี่น้องถ่าแซวอยู่ จักว่าไก่จักว่างัว ถ่ากินน้ำมึงจิละนี่ งัวกับพ่องัวไก่กับพ่อไก่ พูดเป็ด เป็ดก็มีอยู่หกตัวพอได้กินไข่ ชีวิตบ้านๆวิถีคนอีสานบ้านเฮาจ้ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อ <laughs> ขอบคุณที่รับชมชีวิตบ้านๆวิถีคนอีสานบ้านเฮา หิวมาเท่านี้ก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้